What you want?
ไฟ
Chips.
มามามาเป็นไฟ ป้อนหน่อยเป็นไฟพี่เนี่ย
Give me that.
ก็ต้องหลายเอานิดเดียวพอพี่บ่มากินหลาย
พี่เอา
ซื้อไปซื้อ
เดี๋ยวไปซื้อเอาไป
อาหารจานเด็ด big party วันนี้ค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งอัน
กับสาวสาว สาวไทยในแอฟริกา
พี่ลี่พี่ลี่
Sorry sorry
โอ้ยสาวๆมีแต่คนสวยๆ ดอกๆเลยค่ะคุณผู้ชม ดูหน้าผากเถิกซะก่อนนะคะ
หน้าผาก
อันนี้น้องเปิ้ลค่ะน้องเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องเมย์ค่ะ
เจ๊กระเป๋าเจ๊น่ะมัน
อันนี้น้องโซเฟีย อันนี้น้องลิลลี่ค่ะ
มามา
อันนี้น้องเอเธอร์ค่ะ
ให้พี่พี่กันหมดเลย
อันนี้น้องฟ้าคีนอยค่ะ
Becky.
ต้องกินกับนี่เหรอน้ำจิ้มเหรอ
Big party ค่ะวันนี้ฉลองจัดหนักจัดใหญ่
How's your negotiation skills?
น้ำจิ้มเหรอ
Yeah, I think they're pretty good.
มากินน้ำกันนะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
Can you get us some more of these things? But without all the...
Without the garnish.
So maybe a bit more of them.
Oh, they already made them in their portion.
Thank you, boss.
Thank you, boss.
They cut them up.
No, but I have to pay for that. So maybe they give me two portions for the price of one. Because I don't want everything else.
น่าทานไหมคะคุณผู้ชม
Okay, well,
Not that they will eat, but
give me a bit more.
I will tell them who has.
Yeah.
โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ เจลิลี่เอาเฟรนช์ฟรายไหมคะ เจลิลี่เอาเฟรนช์ฟรายไหมคะ
แต่วันนี้เป็นวันหยุด
You're all doing all right, guys.
น้องลิลลี่นะก็น่าใส่นะคะ น้องลิลลี่
เอาเลยฉันไม่กินกับแก้ม
น้องโซเฟียดื่มอะไรคะ
ทานอะไรคะ
ดื่มอะไรคะ
ไปเบิ้ล
Tell him, is this live?
No.
Oh.
โอ้ยสาวสาวสาวบ้านนี้มีแต่คนสวยๆค่ะ มีแต่คนเฮงๆ คนรวยๆ มาอยู่บ้านนี้แล้วรวยทุกคนค่ะ
ค่ะ
เป็นไฟชีสแซ่บหอม ขอบคุณค่ะมาเด้อกินไปกินอ่างนาแล้วเด้อผู้ใดนอนแล้ว
ใส่
ทานเลยค่ะทาน
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะเนี่ยชิมหรือยัง
ปลาหมึกอร่อยไหมคะ
ชิมใส่หมดเมื่อกี้
น้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อยไหม
คิดถึงซีฟู้ดจังเลยค่ะ
เอาปะเอาซอสปะ
เอาซอสไหมพี่ฟ้าเอาซอสไหม
คิดถึงพริกอยู่บ้าน
เอาซอสไหม
คิดถึงพริกอยู่บ้านมากเลย โอ้ my goodness ขอบคุณค่ะ
เอาซอสไหมคะ บอสเอาซอสไหมคะ โน
ใส่ซอสแล้วอร่อย
ไม่นั่นน่ะเนาะอร่อย อยากดูเยอะๆเลยสองคน สองคนไม่ให้กินนะ เขาไม่ให้กินมาก็ไม่ให้กิน
สาวๆบ้านนี้มีแต่คนน่ารักทุกคนค่ะ
มาเด้อมากินน้ำกันพี่น้อง เป็นไฟใส่ชีสนะคะพี่น้อง เบิ่งก็แซ่บแซ่บ
บอสเอาอีกแม่
เบิ่งเด้อสิให้เบิ่ง
โอ้เป็นไงบอส
สิให้เบิ่งพี่น้อง
เฟรนช์ฟราย ชีสโปะหน้า ปลาหมึก
แซ่บ
ปลาหมึกอร่อยมากค่ะ
หอมทอด
ตัวนี้ต้องใช้มือจับอันนี้ไม่ได้
อันนี้ก็หอมใช่ไหม
แซ่บ
ยังไม่มีใครหอมเลย
ข้างๆเลยค่ะ
ผู้บริการ service charge service charge
Thank you. ขอบคุณค่ะ
service charge
อันนี้นางเอก ใน
Lily, you want chips?
คณะเรื่อง
You want French fry?
เลียงอีด้าน
You got?